สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
น้อง
ครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องก้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็นี้พวกพี่ ขอบคุณมากแล้วก็ ยินดีที่ได้น้องมาเป็นแขกรับเชิญในรายการพวกพี่นะครับ
ครับยินดีครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อยากให้น้องแนะนำตัวเองก่อนครับเป็นใครมาจากไหนครับ
ชื่อณัฐพลวรสุทธิ์ครับชื่อเล่นชื่อเก๋า อยู่สโมสรบีจีปทุมครับ
อืม
ครับผม
อืม
อายุ24ปีครับ
ครับ
อืม ปีนี้ก็24นะ
จบการศึกษาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
อ่ะแล้วพี่ขอถามหน่อยได้ไหมว่า
เราเคยมีผลเรา อ่าคุณแซมก่อนครับ
พี่ขอถามหน่อยได้ไหมว่า จุดเริ่มต้นของน้องเนี่ย กับการเล่นฟุตบอลเนี่ย เล่นทำไมถึงได้มาเล่นฟุตบอล
พ่อเป็นนักบอลครับแต่ว่าไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพหรอกครับ พ่อชอบฟุตบอล
อืม
แล้วก่อนพ่อไปเตะก็พ่อก็พาไปดูตลอดเงี้ยครับ ก็ซึมซับมาเรื่อย
อืม
อืม
ตั้งแต่เด็ก ครับแล้วพออายุ5 ขวบ6 ขวบพ่อก็เริ่มสอนให้เตะบอลสอนให้เดาะบอลเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ครับแล้วก็ พอเริ่มเดาะบอลเลี้ยงบอลเป็นพ่อก็พาไปเข้าอะคาเดมี่อย่างเงี้ยครับ
อืม
อะคาเดมี่ของโค้ชธงครับธงชัยสุโกกี
อ
อืม
อืม
ืมครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครปฐมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็
อืม
อยู่อะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ6 ขวบ
แต่6 ขวบเลย
จน ครับ จนอายุ12ก็ได้ไปคัด เยาวชน12ปี ที่หนองจอกครับ
ครับ
ทีมชาติใช่ไหมครับ
ที่สมาคมฟุตบอลใช่ครับ
หรือว่า
ทีมชาติครับ
อืม
แล้วก็ได้ไปอยู่ที่สมาคมฟุตบอล ที่หนองจอกครับ
อืม
อยู่กับพวกอานนท์อมรเลิศศักดิ์พวก กานารินทร์ถาวรศักดิ์พวกเนี้ยครับ
อืม
อืม
อ๋อครับ
คือเราไปเรียนที่หนองจอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับไป
ใช่โครงการของ Excellence ใช่ไหมครับ
กินนอนอยู่ ใช่ครับโครงการของเอ็กเซเลนครับกินนอนอยู่ที่นู่นเลยครับ
อืม
ประมาณ 2 ปีครับ
อ่ะแล้ว อืม
แล้วก็ไป
เรา
เรียนต่อเทพศิรินทร์ตอนม.3
อ๋อ
แล้วเราไปกินนอนที่นู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามีความรู้สึกแบบ ละตอนนั้นเราคงเป็นแบบเด็กเด็กมอต้นน่ะใช่ไหม
ใช่ครับมหนึ่ง
มี เรามีความรู้สึกแบบโอ้แบบเหนื่อยไหมแบบอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็แรกๆก็มีครับ
มีปะ
แต่ว่า พอไปเจอเพื่อนนะครับเด็ก แล้วแบบเรา มันเป็นกีฬาที่เราชอบอยู่แล้วไม่มีใครบังคับเราไปครับ
อืม
ฟุตบอลเราชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วอยู่นู่นมันก็คือฟุตบอลอย่างเดียวครับ
ครับ
เรียนเรียนก็เรียนแค่ครึ่งวันอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลับมาเตรียมตัวซ้อม
อืม
อย่างเงี้ยครับ แรกๆก็มีบ้างคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อย่างเงี้ยครับพออยู่ไป เรื่อยๆก็เริ่มชินครับ
อืม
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 แล้วตอนที่เรามาเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยเราเคยได้แชมป์กับโรงเรียนบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับเคยแค่รองแชมป์
อ๋อรองแชมป์รายการอะไรครับ
รองแชมป์ทอ
ได้เล่นจตุรมิตรไหมครับ
ทอไม่ได้เล่นครับจตุรมิตรพอดี มีปัญหาครับ
อืม
อ๋อ
ครับผม
อืม อ่าแล้วเดี๋ยวพี่ขอถามนะครับว่า ตอนที่เราเล่นอยู่ทีมนครปฐมเนี่ยเราคิดว่าปีไหนครับที่เรารู้สึกว่าเรา top form มากที่สุด
ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม
ปีตอนที่เราได้ที่สาม
เราอยู่นครปฐมมากี่ปีนะครับ
กับนี่ใช่ไหม
อยู่มา4 ปีครับ
อืม ตั้งแต่20 ปีเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วน้องเก๋าฟอร์มเด่นมากเลยนะเวลาที่เล่นให้กับนครปฐมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
เสียบอลยาก
แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอถามนะครับว่าตอนเราเล่นนครปฐมเนี่ยเราบอกว่าปีที่แล้วเรา top form สุด แล้วก็
ครับ
พี่เคยอ่านเหมือนบทสัมภาษณ์หรือว่าหัวข้ออะไรของ เพจฟุตบอลเพจหนึ่งมาเขายกย่องให้แบบว่ามีคนบอกว่าเราเป็นนักฟุตบอลที่แย่งบอลยากที่สุดคนหนึ่งเลย เรามีเทคนิค การฝึกซ้อมหรือว่าวิธีการเล่นยังไงถึงมีคนพูดกับเราแบบนี้ว่าเราเป็นคนที่ แย่งบอลยาก คนคนหนึ่งเลยเราเล่นตำแหน่งกองกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็พยายาม
ที่ว่าเด็กๆหลายคนก็คงอยากรู้เหมือนกัน
ก็พยายามออกบอลง่ายครับ มองให้ไวครับ มองรอบๆตัวอย่างเงี้ยครับมองไว้ก่อน
อืม
ก่อนที่เพื่อนจะส่งบอลมาหาเราอย่างเงี้ยครับ ครับ
แล้วเรามีวิธีการฝึกซ้อมอะไรที่เราเสริมเองหรือว่าแตกต่างอะไรจาก นักฟุตบอลคนอื่นๆไหม
ก็ฝึก ก็ที่มีฝึกเองก็มีแค่ฝึกเดาะบอล ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฝึกเลี้ยงบอล
อืมฝึก control ฟุตบอล
control บอลครับ ประมาณนั้นครับ
เรามีใครเป็นไอดอลไหมครับ
อันนี้อืม
นักบอลไทยครับ
แต่นักเตะไทยหรือว่า นักเตะไทยหรือว่า นักเตะ ต่างชาติก็ได้ครับ ที่เราคิดว่าเขาเป็นไอดอลของเราเลยเราอยากเป็นแบบเขาอะไรเงี้ยครับ
ถ้านักเตะไทย นักเตะไทย ชอบสุมัญญาครับ
อื
อืม
อืม
ม
ปีนี้ก็ได้ร่วมงานกันแล้ว
ชอบพี่ตั๊ก ครับ พี่ตั๊กสุมัญญาชอบครับ
อืม ได้มาร่วมงานกัน
ถ้า
เราแล้วเราเล่นเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจไหมได้มาร่วมงานกับเขา
ดีใจครับ ดีใจ ประทับใจที่
ได้มาเล่นกับเขานี่เรารู้สึกตื่นเต้นบ้างไหมประทับใจเลยอืม
ก็ไม่ได้รู้สึกแบบตื่นเต้นนะครับ แค่แบบว่าเก่งๆมากกว่า
อ๋อ
นี่ครับ ก็ต้องค่อยๆปรับตัวไป
อืม
แรกๆครับ เป็นแค่แรกๆ
ตอนนี้ อืม ตอนนี้ก็ปรับได้แล้วใช่ไหมคิดว่าปรับได้เรียบร้อย
ตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกับทีมเลยครับ คือแยกซ้อมอยู่ตอนนี้
อืม
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เหมือน
อ้าวทำไมเราแยกซ้อมพี่ขอถามได้ไหม
ก็ยังเรียกความฟิตอยู่ครับ เหมือนเราไม่ได้เจอ pre-season มาจากทีมเก่าครับ
ครับ
แล้วมาเหมือน
อ๋อ
มาอยู่ทีมใหม่ แล้วเราไม่ได้ซ้อมมาอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
เราก็ต้องแยก
เขาก็เลย
อืม
เขาเลยแยกเรามาก่อน
ให้เราไปแยกซ้อมใช่ครับ ใช่
อ๋อ
อ่ะ คราวนี้พี่ขอย้อนถามเนาะ ย้อนถามแมตช์ ชิงตั๋วเลื่อนไทยลีกปีที่แล้ว
ครับ
ปีล่าสุด
ครับ
นครปฐมเจอขอนแก่นใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ตอนนั้น ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงตอนที่ เราแข่งเสร็จอะ ความรู้สึกตอนนั้น
ตอนแข่งเสร็จอะพี่
ใช่
ตอนแข่งเสร็จนี่ไม่อยากพูดเรื่องฟุตบอลเลยครับ
อืม
<chuckles>
<laughs> พูดไม่ออก ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เต็มที่แล้วครับ
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ทำเต็มที่แล้ว จุดโทษมันก็50-50
ครับ
อืม
แต่ก็มีเสียดายนิดๆนะ
แต่
ไม่น่าถึงจุดโทษ
ครับ
ก็เสียดายเนาะ
อืม
ครับ
แต่พูดถึงเกมวันนั้นก็พลิกไปพลิกมาอยู่นะวันนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยแล้วนะฟุตบอลออกได้หลายหน้า
ครับ
ใช่
อ่ะ แล้วคราวเนี้ย เราก็เซ็งใช่ไหมตอนนั้นเราก็ไม่อยากพูดถึงมัน
ใช่ครับ
แล้ว
พอจบเกมก็ไม่อยากพูดถึงแล้ว
แล้วคราวเนี้ยเราอะก้าวผ่านความรู้สึกตอนนั้นมาได้ยังไง
ก็เพราะว่าไม่พูดถึงเนี่ยครับเลยก้าวผ่านมาได้
<chuckles>
ก็คือแบบไม่ต้องไปคิดถึงมัน
ก็แบบว่า ใช่
ครับ
ก็คือไม่ต้องไปสนใจมันคือมันผ่านมาแล้วเนาะ
ก็มันผ่านมาแล้วมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่า
ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะ
เราก็เก็ บเป็นประสบการณ์ไว้ไปใช้ในวันข้างหน้าครับ
อืมดีนะครับ
ครับ
ครับ ประสบการณ์ที่เราว่าทำไมเราก็กลับมาคิดว่าทำไมถึงแพ้ทำไมถึงเสียบอลลูกนั้นทำไมถึง ยิงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็กลับมาคิดกลับมาแก้ไข
ครับ เดี๋ยวพี่ขอถามเลยนะครับว่า พี่เนี่ยเคยดูข่าวพี่เคยดูข่าวเหมือนเราเคยได้เข้าไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีพี่อยากจะ
ใช่
ทราบความรู้สึกในตอนนั้นหน่อยที่เราถูกเขาเรียกเข้าไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ เหมือนมีความหวัง
ครับ
ทำให้เราเหมือนแบบว่า มีแรงผลักดันนะครับ
ครับ
เพื่อที่
ครับ
ทำให้เราแบบ เหมือนเราแบบ จะบอกยังไงอะเหมือนเราได้สู้ อีกครั้งอะครับ
เหมือนเหมือนสิ่งที่เราสู้นี่คือแบบประสบผลสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้เปล่า
ใช่มันก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จอะครับพี่แต่คือแบบ เหมือนมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอะครับ
อาๆครับ
อืม
อืมครับ
ๆเหมือนสิ่งที่เราพยายามมาเนี่ยมันเริ่ม
เหมือนเรา ครับ
มีแสงสว่างอะไรงี้
ใช่ครับ
อืม ไม่แน่หรอกวันข้างหน้าเราอาจจะเห็นน้องเก๋าเนี่ยเล่นในทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ได้
รู้สึกเรา
ก็ หวังหวังอยู่หวังลึกๆครับ
<chuckles>
ชุดนั้นเป็นชุดเตรียมลุยโอลิมปิกใช่ไหมครับศึกเตรียมโอลิมปิกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม เราคิดไหมว่าจะติดชุดนั้น พอเขาประกาศรายชื่อออกมา
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดครับว่าจะติด ครับ แต่พอเห็นรายชื่อก็ ตกใจเหมือนกันนะพี่
อืม
อืมแล้วคนทางบ้านเราเป็นไงบ้างคนทางบ้านเราเป็นไงบ้าง
ตกใจแล้วก็ดีใจ
ก็ดีใจครับพ่อแม่ก็ดีใจครับ เขาก็ภูมิใจ
เราเป็นคนเห็นก่อนเลยไหมหรือว่าใครเห็นก่อน
เออมี เพื่อนเพื่อนเห็นก่อนครับแล้วก็แท็กมาในเฟซอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วผมก็เข้าไปดู
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ขอถามพอย้อนกลับมา ปัจจุบันเลย เป้าหมายของเราในการเราเพิ่งเล่นในลีกปีแรกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เป้าหมายของเราเนี่ยและเป็นการเล่นไทยลีกปีแรกด้วยแล้วมาเล่น ทีมอย่าง บีจีปทุมด้วยซึ่งเป็น แชมป์เก่าในปีที่แล้ว เรามีความคาดหวัง ยังไงบ้าง ว่าคาดหวังมากน้อยแค่ไหนว่าได้ลงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะพัฒนาตัวเองได้มากแค่ไหนใน ปีนี้เรากดดันไหม
ไม่กดดันครับพี่ เพราะ เหมือนเราก็เป็นน้องน้องเล็กสุดในทีมประมาณนี้ครับ
ครับ
อืม
เราก็ มีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพวกพี่ๆเขา พวกพี่ๆที่เขาเคยเล่นไทยลีกมาก่อน
ครับ
ทั้งติดทีมชาติมา พวกพี่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ เราก็ได้ซ้อมร่วมกับพี่เขา เราก็ได้ประสบการณ์ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ไป แต่ก็ ต้องทำให้เต็มที่ครับ เพื่อที่ จะได้มีโอกาสลงสนาม เป็น11ตัวจริงครับ
ครับ
ก็ต้องสู้กับพวกพี่เขาครับ
ครับ
ก็ต้องพัฒนาตัวเอง มุ่งมั่นอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
ตั้งใจ
ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีนะ
เรามีความคาดหวัง ใช่ใช่
ครับ
แล้วเรามีความคาดหวังในตัวเองไหมว่าแบบปีนี้ อยากจะลงแมตช์สำคัญสำคัญหรือว่า อยากจะ มีรายชื่อบน scoreboard ไทยลีกบ้างปีแรก หรือว่า assist ให้พวกพี่ๆเขายิงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีหวังครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่โค้ชครับ คือ
อืม
แต่เราก็คาดหวังไว้ว่าเราก็อยากจะลงสนามเพื่อที่จะไป อยากจะ assist ให้พี่เขายิง อยากจะทำประตูได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีแต่เราไม่ ได้วางเป้าหมายว่าแมตช์เป็นแมตช์ไหน แต่คือเราขอแค่มีสักแมตช์ครับที่ให้โอกาส
มีบ้างอืม
ครับ
ครับ
ครับ แล้วคือตอนเนี้ย ตอนนี้เก๋าเนี่ย ก้าวเข้ามาเป็นทั้งนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ มีชื่อเสียงแล้วอ่ะ ถ้าเด็กๆเยาวชนเนี่ย ที่ชื่นชอบในตัวเราแล้วก็เห็นเราเป็นไอดอล หรือว่าเขาไม่เพิ่งมาเห็นเราเนี่ย และเขาอยากจะมีโอกาสเป็นแบบเราบ้าง เราอยากจะแนะนำหรือว่าบอกเด็กๆและเยาวชนเหล่านั้นยังไงบ้าง
ก็ถ้าเด็กเยาวชนก็อยากจะบอกว่า ให้ ฝึกซ้อม เยอะๆครับ ตั้งใจมุ่งมั่นครับ คนที่เขาเก่งเขาไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดหรอกครับ เขาก็ต้องเกิดจากการฝึกซ้อมความชำนาญทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
ถึงจะเรียกว่าเก่ง ครับ
ครับผม
ให้อดทนครับ มุ่งมั่นตั้งใจ เวลาไปอยู่ในทีมก็ ให้เชื่อฟังโค้ชครับ ฟังโค้ชตามทำตามแท็กติกโค้ชอย่างเดียวครับ
ครับ
สำหรับเด็กๆที่เข้ามาดูนะครับ จำและนำไปใช้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่น้องเก๋าพูดว่า
แล้ว อ่ะ
ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกอันนี้จริงครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเกิดอยู่กับการฝึกซ้อมครับ ต่อให้มีพรสวรรค์ก็ต้องมีพรแสวงด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วน้องเก๋ามีเป้าหมายสูงสุด ในการเล่นฟุตบอลของน้องไหมครับ เป้าหมายที่สูงที่สุดของน้องเลย
เป้าหมายก็อยาก ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยครับ
อืม
ครับ แล้วเราอยากมีความฝันที่อยากไปเล่นต่างประเทศไหม
อยากไปเหมือนกันครับ
เราอยากไปที่ไหนสมมุติ
อยากไป ญี่ปุ่น ก็อยาก
อืม
ตามรอยพี่ๆเขาครับ
ครับ
อยากมีโอกาส
อย่าง
หวังว่าสักวันหนึ่งนะเรา
BG ตอนนี้เขาก็เป็น
อ่า
พันธมิตรกับเซเลโซโอซาก้าใช่ไหมครับ
คุณโมนะ
ใช่ครับ
อืมก็มีสิทธินะถ้าเรา ฟอร์มดีหรือว่าเราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นแล้วมีแมวมองเห็นแล้วหรือว่ามีผู้ใหญ่ผลักดันไปแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ไปค้าแข้งญี่ปุ่นก็ได้นะ
ใช่ครับ
ไปอย่างพี่ๆเขา พี่ก็หวังว่าน้องจะทำให้ได้นะครับ
ยังมี
พี่ติดตาม
ครับขอบคุณครับ
รอเชียร์อยู่
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับหวังว่าสักวันหนึ่งจะเห็นน้องติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับและพวกเราจะ3คนจะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวใครมีคอมเมนต์อะไรมาถามน้องเก๋าถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ถามให้นะครับแต่ว่าจะไม่รบกวนเวลาน้องเขาเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ถ้าข้อความไหนที่ไม่สุภาพนะครับหรือไม่สร้างสรรค์ผมขอข้ามนะครับ
ครับเพื่อให้เกียรติน้องเขาด้วยครับ
นี้ ครับอันนี้เนี่ยเป็นแฟนคลับของน้องเขานะครับ นี้ BG ค่ะคุณณัชชานนท์ อันนี้ FC เก๋าคุณภาคภูมิ FC ค่ะ อันนี้มีคนมาถามว่า เลี้ยงบอลเก่งมากครับนึกว่าโควาซิช คุณ up to you อันนี้ เพื่อนเราหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันครับใครอะครับ
<laughs>
ผมก็ไม่รู้จัก
ไม่มีโปรไฟล์ด้วย
ใช่ครับ
เอาเป็นแฟนคลับเคยเห็นเราเล่นก็ได้นะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วมีใครเคยบอกว่าเราว่าแบบเราเล่นเหมือนใครบ้างไหม แบบว่าเล่นสไตล์ใกล้เคียงแบบเหมือนแบบว่า เออเราเล่นตำแหน่งกองกลางใช่ไหม
ครับ
มีใคร บอกเราเล่นใกล้เคียงเหมือนใครบ้างไหม นักฟุตบอลยุโรปอะไรอย่างงี้ก็ได้
ก็มีคนบอกว่าเหมือน เห็นเขาพูดกันก็มีโอซิลบ้างเชสฟาเบกัสบ้างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยว
แล้วเราคิดว่าเราเหมือนไหม
คุณโมก่อน
อะไรนะครับ
เราคิดว่าเราเล่นสไตล์ เราและเราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเราเล่นสไตล์ใกล้เคียงใครมากที่สุด
เออนักเตะ ต่างประเทศอะครับ
ครับผม
ครับ
ใกล้เคียงใครอ่ะ เอาทีมอะไรอะพี่
หรือ เอาทีมอะไรก็ได้หรือว่าเราเล่นเป็นแบบว่าตัวเราเอง
เราเล่นสไตล์
ผมก็ว่าผมก็เล่นเหมือนตัวผมอะ
<laughs>
เออ
ไม่รู้จะเหมือนใคร
ก็ดีไม่ต้องเป็นแบบตามรอยใครเป็นแบบตัวเราเองนี่แหละดีที่สุด
ครับ
อ่ะ คอมเมนต์ ไม่มีอะไรจะถามเดี๋ยวผมจะไม่ขออนุญาตไม่รบกวนน้องเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปพักผ่อนนะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ อยากให้น้องเก๋าฝากอะไรถึงแฟนบอล BG ปทุมหน่อยครับให้มาเชียร์ตัวเรา
ครับ ก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ทีม BG ปทุมด้วยครับ ครับ
ครับ
ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
และ ครับ แล้วก็ขออีกนิดนึงขอให้น้องเก๋าฝาก แฟนคลับน้องเก๋าเนี่ยมาช่วยติดตามเพจพวกพี่หน่อยเพจคุยไปเรื่อยหน่อยนะครับ
ครับ ก็ฝากติดตามเพจคุยไปเรื่อยเหนื่อยก็พักหน่อยครับ
ครับผม
ครับกดติดตามกดแชร์กันเยอะๆครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยว
ก็
อ่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับพี่ขอให้น้องได้ทำตามความฝันของน้อง ให้ไปได้ถึงจุดมุ่งหมายที่น้อง ใฝ่ฝันไว้นะครับ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในปีนี้ ในกับทีมกับตัวเองด้วยแล้วก็ทีม BG ปทุมยูไนเต็ดด้วยครับ และขอให้อนาคต
ครับขอบคุณมากครับ
น้องมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็ไปเล่น ต่างแดนอย่างที่น้องใฝ่ฝันไว้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณที่น้องให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับพี่ ยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ ไว้มีโอกาสหน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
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 สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ